โอเคครับเพื่อนๆเลยก็มากินกันแล้วครับผมดูครับ เป็นคำโตๆเลยนะครับผมดูครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม วันนี้พบกับผมหมัดดงนะครับผม ในวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆทอดแมลงนูที่ผมหาเมื่อคืนกันนะครับผม เป็นแมลงนูแบบชนิดนี้นะครับผม ที่ผมจะมาทอดกินกันให้เพื่อนดูนะครับผม ดูการทอดน้ำมันก็ได้อะไรก็ได้นะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ก่อนอื่นก็ก่อนจะไปกินแมลงนี้เราก็ต้องเอาไปชะละน้ำก่อนนะครับ เพราะนั้นมันมีอุจจาระหรือว่าขี้นะครับผม โอเค แล้วก็เริ่มต้นการไปล้างก่อนนะครับ โอเค แล้วก็ตัดไปตอนไปดูวิธีล้างกันเลยนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ใส่น้ำไปที่เรียบร้อยนะครับ เราเองก็มาล้างก่อนนะครับ มาดูใกล้ๆนะครับผม ดูนะครับ โอ้โห น่ากินมากเลยนะครับ แล้วก็ล้างให้ทำความสะอาดก่อนนะครับผม ล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ แล้วก็ล้างแบบนี้นะครับผม แบบชุ่มฉ่ำครับเยอะมากนะ ไว้กินได้ครับ กินสดๆให้ดูได้ครับ ดูนะครับ <laughs> ไม่เอาครับผม เดี๋ยวผมจะคั่วให้เก็บเพื่อนๆดูกันนะครับ แล้วก็มากินกันเลยครับ โอเค ตอนนี้ก็ไปดูตอนทุกคั่วกันเลยครับ ไปกันเลยครับผม โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็จะมาทอดแมลงนูกันแล้วครับผม กินกันนะครับผม ตอนนี้ก็จะเริ่มทอดกันแล้วครับ เพื่อนๆก็ดูตามที่ผมทำนะครับผม ถ้าจะไปลอกเลียนแบบก็ได้ครับ ไม่อันตรายครับ กินอร่อยอิ่มดีนะครับผม โอเค เป็นแบบนี้นะครับ ดูครับเพื่อนๆ ดูให้ชัดเจนนะครับ โอเค ก่อนอื่นแล้วก็ตั้งกระทะก่อนนะครับผม เดี๋ยวนี้ดังไฟเรียบร้อยครับ นี่เตาแก๊สแบบ 10 ล้านนะครับ ตอนนี้ก็เราก็มาตั้ง <coughs> เตากันนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มทอดให้เพื่อนๆดูกันนะครับผม รอ แล้วก็รอกระทะร้อนแป๊บนึงนะครับ ไม่ต้องใจร้อนเนาะ เพื่อนๆจะใส่น้ำมันก็ได้นะครับผม เพื่อความมันแบบกลมกล่อมก็ได้นะครับ แบบไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แบบทอดแบบสดๆก็ได้นะครับ มีสองแบบ จะใส่น้ำมันหรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่คนที่ชอบเลยนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็เราก็จะเริ่มใส่น้ำมันกันแล้วครับผม น้ำมันนะครับผม น้ำมันตราองุ่นนะครับผม ใส่เข้าไป ไม่ต้องใส่เยอะครับ ใส่พอหอมคอ หอมปากหอมคอนะครับ มันนะ มาไม่ น้ำมันนะครับ ใส่พอประมาณนะครับผม นิดเดียวก็พอ ใส่นิดเดียวประมาณนี้นะครับ มาดูนะครับ แป้นดูใกล้ๆเลยครับ โอเคครับผม แล้วก็ทำกันกวนกันเล็กน้อย รอมันน้ำมันรอแป๊บนึงครับ เราไปดูตอนที่ทอดกันเลยครับผม โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็จะเริ่มการทอดกับแมลงนี้แล้วครับผม โอเคครับ มาดูใกล้ๆนะครับ ร้อนมากเลย ทอดแบบนี้นะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็จะมาทอด แล้วก็รอกรอบๆ นะครับผม ถ้าอยากให้รสชาติที่ดีก็ใส่เกลือนะครับผม เกลือนะครับผม ดูครับ ไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวเค็มนะครับผม แล้วก็คนนะครับ มันมีน้ำนะครับ ก็จะมันๆ นิดนึงนะครับผม เป็นอาหารทางภาคอะไรไม่รู้นะครับ แต่ที่รู้ก็คือผมอยู่ภาคเหนือนะครับ ไม่ต้องสงสัย และไม่ต้องดราม่าด้วยนะครับ แล้วก็ใส่ผงชูรสนะครับ นิดหน่อยนะครับ ผงนัวนะครับผม โอเค ดูครับ การคนครับ โอ้ย ตัวนี้ก็น่ากินมากนะครับผม โห ดูนะครับ เพื่อนๆ ดูนะครับ น่ากินมากครับ สีสันแบบ อื้อหือ หม่ำทีหนึ่งเลยว่าขึ้นสวรรค์เลยนะครับผม ขึ้นสวรรค์ 30K 18 ล้านนะครับผม คั่วให้มันแห้งนะครับผม คั่วมันมีรสชาตินะครับ รสชาติก็จะดีมากนะครับ โอเค แล้วก็ลองมาลองสักตัวหนึ่งนะครับ โอเคครับ มาลองสักตัวหนึ่งนะครับ ตัวหนึ่งนะครับผม โอเค เพื่อนๆ ดูนะครับผม ดูปากผมดีๆ นะครับ สุดยอดนะครับเพื่อนๆ อร่อยมากนะครับ เอาไปต่ออีก ทอด ตอนนี้ก็เป็นการคั่วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มาตักใส่จานกันเลยนะครับผม ดูนะครับ วิธีการตักใส่จานนะครับผม อย่างนี้เลยครับ อื้อหือ หอมมากนะครับผม กลิ่นแบบอาหารป่ารสเลิศเลยนะครับผม แต่อย่าคั่วนานนะครับ เดี๋ยวจะอะไรนะ เดี๋ยวจะไหม้นะครับ เป็นโรคมะเร็งได้นะครับผม โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นการคั่วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ดูนะครับผม เป็นการคั่วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบ อื้อหือ อร่อยมากเลยนะครับ เราก็มาลองกินกันนะครับ ตามสไตล์หมัดดงนะครับผม โอเค มาดูกันเลยครับ ดูนะครับ สีสันนะครับ จะเป็นยังไงครับ อื้อหือ น่ากินมากนะครับ โอเค โอเคครับเราก็มากินกันเลยครับผมดูครับ ดู ใช้มือหยิบนะครับ
เหลือ
เป็นการกินที่อร่อยมากนะครับเพื่อนๆดูนะครับเอาแบบคำโตๆนะครับดูครับคำโตๆดูครับกินเข้าไปครับ เป็นคำโตๆเลยนะครับผมดูครับดูนี่ มีเศษไม้ด้วยนะครับทิ้ง เอาครับเรามากินดูนะครับตัวใหญ่นะครับเรามากินตัวใหญ่ดูกันเนาะ อร่อยมากเลยครับเพื่อน เพื่อนลองไปทำกินกันได้นะครับ เรามากินคำโตๆนะครับใช้มือนะครับ ประเทศอินเดียเขาใช้มือกันกินนะครับคำโตนะครับดูนะครับ เอาครับผม มันกลมกล่อมนะครับผม โอเคครับผม โอเคครับเพื่อนๆ เป็นไงบ้างครับผมในการทอดกรอบของแมลงนูแมลงนี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างครับ ถ้าสนุกหรือว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมเป็นกำลังใจคนละ1ไลค์นะครับแล้วก็ ฝากกดติดตามและกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจตามคลิปอีกต่อไปนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับโอเคงั้นแหละ โอเค คลิปนี้ก็ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะผมโอเค